ปีนี้โซนยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ต้องยกให้ NEX เลยค่ะ เพราะว่าเขาขน line-up อี วี ครบทุก segment มาให้ดูในงาน Motor Expo รถตู้
ทั้ง
รถกระบะ และรถหัวลากไฟฟ้าระดับ Professional ไลท์คือ
ไฮ
NEX Vantastic Cargo Van รุ่นต้นแบบคันนี้เป็นรถตู้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด แปด คิว วิ่งไกลสูงสุด สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จดีไซน์ทันสมัยมาพร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ
ดิ
six in one และปีนี้เปิดให้จองสิทธิ์ครั้งแรกในงานด้วยวางเงินจองแค่
โดย
เก้าพัน บาท รับส่วนลดทันที หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมของแถมแน่นมากทั้งประกันชั้นหนึ่งและ e-voucher ชาร์จไฟ หนึ่งหมื่น บาทมีรุ่นใหญ่สายงานบรรทุกอย่าง
และยัง
NEX EV Tractor หัวลากไฟฟ้า ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแบตก้อนยักษ์
มา
สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์อาววิ่งประมาณ สามร้อย กิโลเมตร และกระบะไฟฟ้า NEX บี อี วี Pickup ราคาเปิดตัวสุดเร้าใจที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครที่ทำธุรกิจขนส่งหรือโลจิสติกบอกเลยว่าต้องแวะที่บูธ
ใคร
NEX นะคะ เพราะว่าปีนี้เขามาแบบจัดเต็ม ทั้งเทคโนโลยี ออปชัน และโปรโมชั่นที่ช่วยลดต้นทุนธุรกิจได้จริง มาดูตัวจริง คันจริงได้ที่บูธ NEX ในงาน Motor Expo ปีนี้ค่ะ